สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะเกิดปรากฏการณ์พาเหรดดาวเคราะห์ห้าดวงก่อนรุ่งเช้า ทางทิศตะวันออก ตั้งแต่เวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป หากฟ้าใส ไร้เมฆฝน สังเกตได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทย ดาวเคราะห์ห้าดวงในครั้งนี้ ประกอบด้วย ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ จะปรากฏพร้อมกันบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออก เรียงกันเป็นแนวตามเส้นทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ พร้อมด้วยดวงจันทร์ เริ่มสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ตั้งแต่เวลาประมาณ สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไป จนดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้า ดาวเคราะห์ปรากฏบนท้องฟ้าพร้อมกัน และเรียงเป็นแนวเดียวกันเช่นนี้ เกิดจากดาวเคราะห์แต่ละดวงโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นได้ในเวลาเดียวกัน จากมุมมองของผู้สังเกตบนโลก ส่วนมุมมองจากอวกาศจะพบว่า ดาวเคราะห์ไม่ได้เรียงกันเป็นเส้นตรงแต่อย่างใด เนื่องจากดาวเคราะห์แต่ละดวงต่างโคจรกระจายอยู่ตามวงโคจรของดาวดวงนั้น โอกาสที่จะเรียงตัวกันในแนวเดียวกัน ปรากฏให้ผู้สังเกตบนโลกในเวลาเดียวกัน จึงเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การปรากฏเรียงกันมากถึงห้าดวง หากท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่มีเมฆฝน ชาวไทยจะมีโอกาสได้เห็นความสวยงาม ของปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ก่อนรุ่งเช้านี้ได้ทั่วประเทศ